สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูนานะคะ หรือคุณครูธันยนันท์ พุกประยูร ครูนาสอนวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องมาตราตัวสะกดที่ตรงตัวนะคะ พร้อมกันหรือยัง พร้อมกันแล้ว ไปได้เลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ของวิชาภาษาไทย 1. นักเรียนสามารถบอกความหมายของมาตราตัวสะกดที่ตรงมาตราได้ 2. นักเรียนสามารถเขียนคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดที่ตรงมาตราได้ 3. นักเรียนมีความตั้งใจฟังในการเรียนดีเราได้รู้กันแล้วนะคะว่าจุดประสงค์ต้องการให้เรียนได้อะไรบ้าง คราวนี้เรามารู้จักมาตราตัวสะกดในภาษาไทยกันเลยนะคะ ความหมายของมาตราตัวสะกดนะคะ มาตราตัวสะกดหมายถึงพยัญชนะที่ประกอบอยู่ท้ายสระและมีเสียงผสมเข้ากับสระ มาตราตัวสะกดมีอยู่8แม่ ได้แก่ แม่กง แม่กล แม่กลม แม่กก แม่กด แม่กบ แม่เกย และก็แม่เกิลนะคะ พยัญชนะที่เป็นตัวสะกดในแต่ละแม่ได้แก่ มาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ แม่กกก็จะมีกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง แม่กบ บอใบไม้ ปอปลา พอพาน พอฟัน พอสำเภา แม่กล ยอหญิง นอเนน นอหนู รอเรือ ลอลิง รอจุฬา แม่กดก็จะมีเยอะหน่อยนะคะ จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชดา ตอปะตัก ถอฐาน ทอบุญโท ทอผู้เฒ่า ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอสลา สอฤาษี สอเสือ ส่วนอีก4แม่นะคะก็คือ แม่กงก็จะมีงองูตัวเดียว มอม้าก็คือแม่กลม แม่เกยก็ยอยักษ์ แม่เกิลก็จะเป็นวอแหวนนะคะ แล้วก็จะมีพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดไม่ได้ ไม่สามารถเอามาใช้เป็นตัวสะกดได้นะคะ ก็คือ ขอขวด คอคน ชอชิง ชอเชอ ผอพึ่ง ฝอฝา หอหีบ อแล้วก็หอนกฮูกนะคะ เราได้รู้ไปแล้วนะคะว่าแม่อะไรมีตัวอะไรบ้าง คราวนี้เรามาดูนะคะในแต่ละแม่เลย มาตราตัวสะกดที่ตรงตัวนะคะ มาตราตัวสะกดตรงแม่ใช้ตัวสะกดตัวเดียวมี4มาตราคือ แม่กง คือคำที่ใช้งองูเป็นตัวสะกด แม่กลม คือคำที่ใช้มอม้าเป็นตัวสะกด แม่เกย คือคำที่ใช้ยอยักษ์เป็นตัวสะกด แม่เกิล คือคำที่ใช้วอเป็นตัวสะกด สี่แม่เนี้ยจะมีตัวสะกดเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง คือมีตัวเดียวทุกแม่เลยนะคะ หลังจากเราเรียนรู้ไปแล้ว คราวนี้มาดูมาตราตัวสะกดที่ตรงตัว คำพวกนี้จะเป็นคำแค่คำตัวอย่างนะคะ แม่กงคือคำที่ใช้งองูเป็นตัวสะกด เช่น ถุง ผึ้ง กวาง ช้าง ลิง เป็นต้นนะคะ แต่จะมีมากกว่านี้นะคะ ต่อไปแม่กลม คือคำที่ใช้มอม้าเป็นตัวสะกด เช่น ร่ม ขนม ขนมนะคะ เล่ม ก็คือสมุดหรือหนังสือ แหลม แหลมเนี่ยจะมีหลายรูปแบบนะคะ อันนี้ใช้ลักษณะคือไม้ที่เป็นแหลมๆนะคะ มาตราตัวสะกดที่ตรงตัวเราก็ผ่านไปแล้ว2แม่นะคะ เรามาเจอกันอีก2แม่นะคะ แม่เกย คือคำที่ใช้ยอยักษ์เป็นตัวสะกด เช่นคำว่า เนย ยาย สวย กล้วย นะคะ นี่แค่ตัวอย่างนะคะ ยังมีอีกเยอะ ต่อไปแม่เกิล คือคำที่ใช้วอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ เช่นคำว่า ดาว เกี่ยวข้าว อันนี้จะอาชีพชาวนาเลยนะคะ แก้ว ใช้ดื่มน้ำ รูปสุดท้ายให้เดาว่าก็คืออะไรคะ เดากันได้เปล่า คิ้วค่ะ คิ้ว เห็นไหมคะ ครูนามาแค่ข้างเดียว ยังมีอีกเยอะแยะนะคะ นักเรียนก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ พอจะเข้าใจกันมากน้อยเพียงใด ถ้ายังไม่เข้าใจ เด็กๆสามารถกลับไปดูคลิปวิดีโอใหม่ได้นะคะ ดูหลายๆครั้ง ถ้าเข้าใจแล้ว ทีนี้เรามาทดสอบความเข้าใจกันโดยการทำแบบฝึกหัดสักนิดหน่อยนะคะ ครูนาก็มีแบบฝึกหัดให้ คำสั่งนะคะ ให้นักเรียนเขียนงานลงในสมุดภาษาไทยเล่มหนา ตามตัวอย่าง ในใบงานที่ให้นะคะ เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ บนหัวสมุดให้เรียบร้อย เขียนให้สวยงามด้วยนะคะ ชัดเจน ถ่ายรูปให้ชัดเจน ส่งไปในไลน์กลุ่มอัลบั้ม รูปวิชาภาษาไทย ขอเน้นย้ำนะคะนักเรียน เขียนชื่อนามสกุลชั้นให้ชัดเจน แล้วนักเรียนก็ทำงาน ใส่ลงไปในสมุดเลยนะคะ ไม่ต้องปริ้น คำสั่งนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำที่อยู่ในมาตราต่างๆ ตามหัวข้อที่กำหนด ก็จะมีหัวข้อแม่กอกา แม่กง แม่กลม แม่เกย แล้วก็แม่เกิลนะคะ ง่ายๆ แม่กอกาเนี่ยนักเรียนหาชื่อสัตว์ ชื่อที่เป็นอาหาร ชื่อสัตว์ ชื่อพืช ชื่อสิ่งของที่ใช้ในมาตราแม่กอกา แม่กงก็เหมือนกันนะคะ ใช้เฉพาะ 5 แม่นี้เท่านั้นนะคะ ที่เป็นชื่อเฉพาะของเขา ถ้าเสร็จแล้วอย่าลืมส่งนะคะนักเรียน ทำให้ชัดเจนและส่งด้วยนะคะ คุณอาหวังว่าเด็กๆคงสนุกกับการเรียนรู้ผ่านวิดีโอ อีกไม่นานเราคงได้เจอกันนะคะ อดใจและตั้งใจ เรียนทางวิดีโอไปพร้อมๆกันก่อนนะคะ ถ้ามีโอกาสหรือเมื่อภาวะปกติเราคงได้เจอกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ